สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำยำนะคะ ยำเหลาอ่ะหอยแครงแล้วก็ใส้กรอกนะคะ หอยหอยแครงอ่ะลวกสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส้กรอกก็ลวกแล้ว ทำกันเลยนะคะ พริกพริกแห้งคั่ว หนึ่งถ้วยนะคะพริกแห้งคั่วหนึ่งถ้วยเล็ก พริกขี้หนูสด สิบเม็ดกับกระเทียม หัวหอมน้ำปลา น้ำตาล น้ำปลาร้าสองช้อน ยำเหลาน้ำปลาร้านะคะ ใส่มะนาว มะนาวสองลูกนะคะมะนาวลูกเล็กสองลูก แล้วก็ใส่มะเขือนะคะมะเขือเปราะสองลูก ชิมนิดนึงนะคะ เปรี้ยวไม่มาก แต่ไม่เอาละเปรี้ยวละ ใส่หอยแครงเลยนะคะ หอยแครงลูกจะไม่ใหญ่นะคะ เป็นลูกหอยแครง ใส่ลงไปเลยจ้า ใส้กรอกนะคะ เทใส่จานเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะยำหอยแครงใส่น้ำปลาร้า มาชิมกันเลยจ้า ชิมดูว่าอร่อยไหม อร่อย ลูกหอยแครงนะคะ ยุคนี้ นัวมาก แซ่บ นี่นะคะ หอยแครง ยั่วๆจ้า อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ครับ ยำเหลาปลาร้าใส่หอยแครงใส้กรอกนะคะ อร่อยมาก เผ็ด ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ